อันนี้กันกันแดดทาหน้าป้ายอีกแล้วก็จะแห้งไว
ไปทำไมถึงเลือกแอมเวย์เลือกซื้อของแอมเวย์
ก็เคยใช้เนาะ
เหรอ
พี่ก็เคยใช้ยาสีฟัน
ใช่สมัยนู้นเลยค่ะสมัยนานมากแต่เด็กๆนู่นแหละ
อ๋อ ไม่คือบางทีเราเห็นในใน YouTube มันก็มียี่ห้ออื่นอยู่ด้วยเออก็เลยอยากรู้เอ๊ะทำไม
มัน มีหลายยี่ห้อ
เหมือนเราเหมือนแอมเวย์เป็นแบรนด์มันมันติดอะเนาะมันมัน
ซื้อแอมเวย์
เขาอยู่มานาน
น่าเชื่อถือของแบรนด์
เออมันอยู่มานานใช่ค่ะ
อืม
น่าเชื่อถือมานานแล้วว่าไอแอมเวย์ก็ไม่ได้รู้จักจากใครหมายถึงว่าไม่ได้ที่จะเอ่อเห็นว่าใครขาย
อืม อ
อ่าฮะ
เราก็เลยไปสมัครืเอง
อ่า
ม
ใช่
นั่นแหละ และแอมเวย์เขาก็
พอพอเห็นจากใน TikTok ใช่ไหมคะว่ามันกินดีนะ แล้วมันก็ เออเหมือนเหมือนเหมือนเชื่อถือเรื่องแอมเวย์มาตั้งนานแล้วด้วยแหละ
เออ
แล้วทีนี้ก็เลย เออไป search ดู แล้วก็พอไปซื้อแล้วแล้วมันก็ต้องสมัครไงคะ
ใช่
เออเดี๋ยวเราจะกินเรื่อยๆเราก็เลยสมัครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าเราจะลองกินต่อเนื่องอะไรเงี้ยค่ะ
แล้ว แล้วนี่กินกินไปกี่วันแล้วเนี่ย
จะครบเดือนแล้ว
จะเดือนแล้วเนาะใกล้
เออเป็น
ใช่
เดือนแล้ว
ไงบ้างรับรับรับรู้ไหมว่ามันเป็นไงบ้าง
ว่าคือมันเป็นน้อยลงน้องตกขาวอะไรนี่มันเป็นน้อยลง
ใช่ไม่
อ๋อ
ไม่เป็นค่ะ ปกติก็ไม่เป็นอยู่แล้วนะ
ไม่ไม่หมายถึงว่าพอหลังจากกินเสร็จไปกิน
อ๋อ
ก็ไม่
มาแล้วมันมีน้อยลงไหม
เพราะวันนั้นพี่บอกว่าประมาณสามสี่เดือนจะมีแบบอาการสักทีนึงใช่ไหม
อ่าใช่ใช่สามสี่เดือนห้าเดือนปีนี้พอกินในใจว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเป็นอีกวะสามสี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้ก็เพิ่งจะกินไปแค่เดือนเดียวใช่ไหมคะว่าจะกินต่อ
อืม อ
ก็จะลอืงดูว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้ก็กินของกินอะไรนะกินอะไรนะที่พี่ที่พี่บอกอ่ะ
ม
พิมพ์โล
เออใช่กินพิมโรส
เออเออ
กินพิมโรสมาก็ประจำเดือนมาดีนะเพราะว่าเป็นคนเป็นประจำเดือนน้อยด้วย
อ๋อ มีส่วนของ
ใช่เลือดน้อย
มีส่วนของเลือดและฮอร์โมนด้วยอืมอืมอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ห่างหายไปตอนนั้นน่ะมีหมอที่อนามัยอ่ะเขาขายเขาไม่ได้ขายหรอกเขาแนะนำให้เรากิน แล้วเขาก็กินด้วยพอหลังจากนั้นมาเขาย้ายไป ก็เลยไม่ได้กินอีกเลย พอกินของแอมเวย์พอกิน W เออไอพรีไบโอติกโปรไบโอติกเนี่ย ก็เดี๋ยวจะกินตัวนี้ไปด้วย เพราะว่าเราก็แบบจะเข้าสี่สิบแล้วเนาะเราก็ต้องกินเพิ่มไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้องดู
ประมาณเนี้ย
ต้องดูแลสักหน่อย
ใช่ต้องดูแลสักหน่อยเพราะมีปัญหาตรงนี้ไงก็งงเหมือนกันว่าทำไมรู้ว่าเกี่ยวจากที่เรากินที่เราเอ่ออาจจะอับชื้น
อืม อืม
ว่าเราอยู่ตรงนี้มันเหงื่อ
เออใช่ใช่เหงื่อทั้งวันนะ
ชอบกินชอบกินของหมักดองไหม
โอ้โหเนี่ย กินทุกวัน